ไอ้ไอ้ไอ้เตรียมของขวัญให้มันของขวัญเขาอยู่กับมันข้างหลังอะไอ้เตรียมไว้ด้านหลังเด้อ เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาไอ้ทะเลาะกับมันแล้วไอ้แล้วเขาเรามันจะหันหน้าหนี เบียร์ยาสลอลงไปมึงอะ
กูขึ้นไปปิ้งงาน
เอาครับไปครับ โอ้ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ ดูมันจะมายังร้องอีกร้องอีกมึงจะมึงร้องจริงๆดิมึงหัวเราะมึงก็ร้องแล้วเห็นไหม เดี๋ยวดูไปเค้กมามาดู มานะ ยังพอกระโปรงอยู่ มึงมาเคลียร์ให้รู้เรื่องดี
หนูไม่พูดอะไรมาหรือเปล่า
มาเคลียร์กับไอ้สองคนนี้มา
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
มึงมาคุยกับไอ้สองคน
เมื่อวานนี้ไม่เห็นอะไรไม่เห็นใครเลยอ่ะ แล้วเขาก็กลับบ้านก่อนด้วย
แล้วใครจะแอบถ่ายสัตว์เอ้ย ถ่ายรูป